สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนคุณครูนางฤทัยถนอมพลกรังคุณครูประจำชั้นปีที่3/2นะคะ วันนี้จะมาในรายวิชาการงานอาชีพ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องในบทที่1นะคะ หนูดูแลของใช้ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หนูดูแลของใช้ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการดูแลของใช้ของนักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหากันคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนลองตอบคำถามกันหน่อยนะคะก่อนคำถามก่อนบทเรียนค่ะ 1. ของใช้ส่วนตัวของนักเรียนมีอะไรบ้าง 2. นักเรียนมีวิธีดูแลของใช้ของนักเรียนอย่างไร เพื่อให้มีอายุการใช้งานได้นานๆลำดับต่อไปเราก็จะมาดูความหมายกันนะคะ ของใช้คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ของใช้ส่วนตัว เช่น หมวกกระเป๋ารองเท้าผ้าพันคอ อันนี้แบ่งใครใช้ไม่ได้ต้องใช้คนเดียวนะคะ ต่อไปเป็นของใช้ส่วนรวม เช่นทีวีโต๊ะเก้าอี้โซฟา อันนี้ใครจะใช้ก็ได้ค่ะ หลักการดูแลของใช้นะคะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องสำรวจของใช้และก็แยกประเภท อันดับที่2นะคะ ทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสม และสุดท้ายจัดเก็บเข้าที่ค่ะ การดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ เราก็จะต้อง 1. แยกประเภทอุปกรณ์การเรียน ก็ดูว่ามีอะไรบ้าง เช่นมีเครื่องเขียน มีดินสอสี มีสมุด มีหนังสือเรียน เครื่องเขียนกับดินสอสีอาจจะเก็บเข้ากล่องเดียวกันหรือแยกกล่อง แล้วก็สมุดหนังสือเรียนเก็บแยกไว้อีกช่องของกระเป๋าค่ะ การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ โต๊ะหนังสือของนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็จะมีทั้งหนังสือมีทั้งอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะ โต๊ะหนังสือนี่ก็ควรจะเก็บเรียงลำดับนะคะ จากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ มีแล้วก็ควรมีฉากกั้นหนังสือนะคะ ส่วนอุปกรณ์การเขียนก็ควรมีภาชนะใส่เช่นกันค่ะ การจัดเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียนนะคะ จัดหนังสือหรือสมุดตามตารางเรียน เรียงจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่นะคะ ใส่เครื่องเขียนกระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอ แล้วก็ใส่สีในกล่องสีค่ะ การดูแลกระเป๋าและรองเท้านักเรียนนะคะ วัสดุที่ทำก็จะมีทำจากหนังนะคะ คุณสมบัติก็คือทนทานกันน้ำได้ แล้วก็ทำจากผ้านะคะ ก็คุณสมบัติระบายอากาศได้ดี แล้วก็อ่อนนุ่มค่ะ การดูแลกระเป๋านักเรียนที่ทำจากหนังนะคะ 1 ก็ต้องเอาของออกจากกระเป๋าก่อนค่ะ 2 เราก็จะเคาะเอาฝุ่นออกจากกระเป๋านะคะ 3นะคะ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็เอาผ้าแห้งนะคะ 4 ทาน้ำยาเคลือบเงาที่กระเป๋า 5 นำไปผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือนำไปเก็บเข้าที่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการดูแลกระเป๋านักเรียนที่ทำจากผ้านะคะอันดับแรกเราก็ต้องเอาของออกจากกระเป๋าเช่นกันนะคะเคาะฝุ่นออกจากกระเป๋าค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำสะอาด ต่อไปก็นำไปแช่ในน้ำที่ผสมผงซักฟอก แล้วก็ใช้แปรงขัดล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปตากให้แห้งนะคะ แล้วก็นำไปเก็บค่ะ การดูแลรองเท้าหนังนะคะ 1. ปัดฝุ่นออกจากรองเท้าค่ะ 2. ผึ่งลมให้เหงื่อในรองเท้าแห้งนะคะ 3. ขัดรองเท้าด้วยแปรงและยาขัดรองเท้าแล้วก็วางไว้สักครู่นะคะ 4. ขัดรองเท้าให้ขึ้นเงาด้วยผ้าแห้งนะคะ และอย่างสุดท้ายนำรองเท้าไปเก็บเข้าที่ค่ะ การดูแลรองเท้าผ้าใบนะคะ 1 ก็ต้องเคาะฝุ่นแล้วก็ถอดเชือกออกนะคะนำไปแช่ในน้ำสะอาด ต่อจากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำที่ผสมผงซักฟอกแล้วก็ใช้แปรงขัดนะคะ 4 ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ สุดท้ายร้อยเชือกก็นำเก็บเข้าที่ค่ะ ลักษณะของของใช้ที่ได้รับการดูแลนะคะ จะมีสภาพดีเสมอค่ะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น น่าหยิบมาใช้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญคือสะอาดค่ะ และสุดท้ายไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคค่ะ ประโยชน์ของการดูแลของใช้นะคะ 1. ฝึกทักษะการทำงานค่ะ 2. ประหยัดค่าใช้จ่าย 3. อุปกรณ์ในการดูแลของใช้ได้ถูกต้องนะคะ 4. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์